วิธีการเตรียมลำไส้สำหรับการทำโคโลโนสโคปีด้วยสูตร NIFLEC การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่คืออะไร การส่องกล้องลำไส้ใหญ่คือหัตถการทางการแพทย์ที่ใช้ตรวจดูภายในลำไส้ใหญ่ โดยใช้กล้องที่มีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก โค้งงอได้ มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร อีกด้านของตัวกล้องจะต่อเข้ากับตัวเครื่องควบคุมภาพ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่จะเป็นการใส่กล้องผ่านเข้าไปทางทวารหนัก ผ่านลำไส้ใหญ่ทั้งหมดจนถึงลำไส้เล็กส่วนปลาย หัตถการนี้สามารถวินิจฉัยภายในลำไส้ใหญ่ได้ทั้งหมดว่ามีแผลอักเสบ มีเนื้องอก หรือมีก้อนเนื้อร้ายก้อนมะเร็งหรือไม่ และยังมีประสิทธิภาพในการประเมินอาการผิดปกติอื่นๆของลำไส้ใหญ่ที่เกิดขึ้น เช่น ลำไส้แปรปรวน ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกเรื้อรัง อุจจาระผิดปกติ น้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดท้องมีก้อนในช่องท้อง มีเลือดออกทางทวารหนัก มีประวัติเป็นมะเร็งในครอบครัว เป็นต้น ข้อควรปฏิบัติก่อนการมาส่องกล้อง ผู้ป่วยต้องงดน้ำและอาหารหลังเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ห้ามดื่มและรับประทานอาหารก่อนการส่องกล้อง ยกเว้นยาระบายที่ต้องรับประทานเพิ่มเติมในเวลา ห้านาฬิกาและ หกนาฬิกาค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ให้รับประทานยาลดความดันเมื่อตอนเวลา หกนาฬิกา และดื่มน้ำตามได้ครึ่งแก้ว ผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องได้รับประทานยาหรือฉีดยาควบคุมน้ำตาล ให้งดทานหรือฉีดยาในวันที่ส่องกล้อง ผู้ป่วยที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น แอสไพริน พลาวิก วาฟาริน ให้หยุดรับประทานยาอย่างน้อย เจ็ด วันก่อนทำการส่องกล้องตรวจ หรือหยุดรับประทานตามใบสั่งของแพทย์ กรุณานำฟิล์มเอ็กซเรย์ ผลอัลตราซาวด์ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ และผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการมาด้วยทุกครั้ง ห้ามทาสีเล็บมือและเล็บเท้า เพราะจะไม่สามารถสังเกตอาการขาดออกซิเจนได้ เพื่อผลประโยชน์ของผู้ป่วย กรุณาตรวจสอบวันหมดอายุของใบส่งตัว หากพบว่าหมดอายุ ให้ผู้ป่วยขอใบส่งตัวจากโรงพยาบาลต้นสังกัด มิฉะนั้นผู้ป่วยจะต้องชำระเงินค่ารักษาทั้งหมด ต้องนำญาติมาด้วยหนึ่งคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมาในวันส่องกล้องตรวจ เนื่องจากผู้ป่วยจะได้รับยานอนหลับ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลตนเองลดลง ในกรณีไม่มีญาติมา ทางโรงพยาบาลขออนุญาตเลื่อนการส่องกล้องด้วยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญค่ะ สองวันก่อนการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ผู้ป่วยต้องงดรับประทานผักและผลไม้ทุกชนิด และต้องงดรับประทานเนื้อสัตว์ เนื่องจากเป็นประเภทอาหารที่ย่อยยาก จะทำให้มีอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ได้ ควรรับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย เช่น ปลานึ่ง ไข่ตุ๋น โจ๊ก หรือข้าวต้มเปล่า เป็นต้น วิธีการรับประทานยาระบาย NIFLEC หนึ่งวันก่อนการส่องกล้อง ผู้ป่วยนำ NIFLEC หนึ่งซอง ละลายในน้ำสะอาด สอง ลิตร แบ่งรับประทานช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกาจำนวน หนึ่ง ลิตร และทานอีก หนึ่ง ลิตร ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา NIFLEC อีก หนึ่ง ซอง รับประทานในช่วงเช้าของวันที่ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ โดยละลาย NIFLEC หนึ่ง ซอง ในน้ำเปล่า สอง ลิตร แบ่งรับประทานเวลา ห้านาฬิกาถึงหกนาฬิกา หนึ่ง ลิตร และ หกนาฬิกาถึงเจ็ดนาฬิกาอีก หนึ่ง ลิตร หลังจากรับประทานยาระบายหมดแล้ว ผู้ป่วยสามารถดื่มน้ำ น้ำหวาน น้ำเกลือแร่ น้ำผลไม้ที่ไม่มีกาก เพื่อบรรเทาอาการอ่อนเพลียจากการสูญเสียน้ำในการถ่ายอุจจาระได้ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีสีแดง สีเขียว หรือสีแปลกๆอื่นๆ เนื่องจากจะทำให้แพทย์เกิดความสับสนในการวินิจฉัยโรค เครื่องดื่มที่แนะนำได้แก่ สไปรท์ น้ำผึ้งมะนาวโซดา น้ำเก๊กฮวย เป็นต้นค่ะ และอย่าลืมเคี้ยว แอร์เอ็กซ์ ครั้งละ สอง เม็ด เป็นจำนวน สาม เวลา ได้แก่ เช้า กลางวัน และเย็นค่ะ งดรับประทานน้ำและอาหารหลังเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ และถ่ายรูปอุจจาระครั้งสุดท้ายเพื่อประเมินความสะอาดของลำไส้ค่ะ ผู้ป่วยควรสังเกตลักษณะของอุจจาระครั้งสุดท้าย และถ่ายรูปเก็บไว้ให้เจ้าหน้าที่ประเมินลักษณะของอุจจาระ หากลักษณะของอุจจาระครั้งสุดท้ายเป็นน้ำสีเหลืองใส ไม่มีกาก แสดงว่าการเตรียมลำไส้ของคนไข้มีประสิทธิภาพดี ไม่มีอุจจาระค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่ จะช่วยให้แพทย์สามารถส่องกล้องและวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ หากสังเกตลักษณะอุจจาระครั้งสุดท้ายแล้ว พบว่ายังไม่เป็นน้ำสีเหลืองใส แสดงว่าในลำไส้ใหญ่ยังมีอุจจาระค้างอยู่ ผลการตรวจวินิจฉัยอาจคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดได้ เนื่องจากอุจจาระอาจบดบังรอยโรคหรือติ่งเนื้อได้ หากมีอุจจาระค้างในลำไส้ใหญ่มากเกินไป แพทย์จำเป็นต้องยุติการส่องกล้อง และนัดให้ผู้ป่วยเตรียมลำไส้ใหม่ในครั้งถัดไป ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเสียเวลาและเสียโอกาสในการรักษา ผู้ป่วยจึงจำเป็นต้องเตรียมลำไส้ให้สะอาด หากไม่สะอาดต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเพื่อรับประทานยาระบายเพิ่มเติม พยาบาลจะทำหน้าที่เตรียมความพร้อมของผู้ป่วยเพื่อความปลอดภัยในการส่องกล้อง โดยพยาบาลจะตรวจสอบโรคประจำตัว การรับประทานยา การแพ้ยา การงดน้ำงดอาหาร และให้น้ำเกลือผู้ป่วยเพื่อไว้สำหรับให้ยาระงับความรู้สึกก่อนการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ก่อนการส่องกล้อง ผู้ป่วยจะได้รับยาระงับความรู้สึกทางหลอดเลือดดำ ซึ่งยาตัวนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลาย ระหว่างนี้แพทย์และพยาบาลจะตรวจดูระดับของชีพจร ความดันโลหิต และระดับของออกซิเจนของผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นแพทย์จะทำการส่องตรวจโดยการใส่กล้องเข้าไปทางทวารหนักอย่างช้าๆขึ้นไปจนถึงลำไส้ใหญ่ จนถึงลำไส้เล็กส่วนปลาย สามารถเห็นภาพและรายละเอียดของลำไส้ได้จากกล้องวิดีโอที่ปรากฏบนจอรับภาพ ระหว่างการส่องกล้อง แพทย์จะทำการเป่าลมเข้าไป เพื่อขยายลำไส้ใหญ่ให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และสามารถใส่เครื่องมือพิเศษเพื่อตัดชิ้นเนื้อ ส่งตรวจห้ามเลือดในการที่เลือดออกและตัดติ่งเนื้อที่ผิดปกติได้ ขณะที่แพทย์เป่าลมเข้าไป ผู้ป่วยอาจรู้สึกไม่สบายตัว แต่แพทย์จะพยายามดูดลมออกให้มากที่สุด ระหว่างที่ทำการถอยกล้องออกค่ะ หลังการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลพักฟื้นประมาณ สอง ชั่วโมง ในบางรายอาจเกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือปวดมวนท้องเล็กน้อย เนื่องจากอาจมีลมค้างอยู่ เมื่อผู้ป่วยเรอหรือผายลมก็จะรู้สึกดีขึ้น ซึ่งอาการนี้จะหายไปเองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หากแพทย์พบติ่งเนื้อที่ผิดปกติอยู่ภายในลำไส้ใหญ่ และสงสัยว่าเป็นอันตราย แพทย์จะทำการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจ หลังจากนั้นจะนัดวันเพื่อแจ้งผลชิ้นเนื้อค่ะ ภาวะแทรกซ้อนของการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ ได้แก่ การทะลุของผนังลำไส้ใหญ่ ภาวะเลือดออกจากการตัดหนีบชิ้นเนื้อ และภาวะกดการหายใจจากการได้รับยาระงับความรู้สึก แต่ภาวะแทรกซ้อนดังกล่าวสามารถพบได้น้อยมาก หากผู้ป่วยมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ปวดท้องรุนแรง มีไข้ ถ่ายเป็นเลือด เจ็บแน่นหน้าอก เวียนศีรษะ หน้ามืด ควรแจ้งให้แพทย์ทราบโดยทันทีค่ะ ในวันส่องกล้องลำไส้ใหญ่ เมื่อผู้ป่วยมาถึงอาคารทศมินทราธิราชแล้ว ให้ผู้ป่วยนำใบนัด ใบส่งตัว ติดต่อที่แผนกเวชระเบียนเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ เมื่อเรียบร้อยแล้วจึงขึ้นไปติดต่อยื่นใบนัดที่หน่วยส่องกล้องทางเดินอาหาร ชั้น สิบหก อาคารทศมินทราธิราช โรงพยาบาลราชวิถี หากท่านมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ห หกสองเก้าศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งหนึ่งหกสองศูนย์ หนึ่งหนึ่งหกสองหนึ่ง หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก แปดเก้าศูนย์ สามศูนย์สี่สอง ในวันเวลาราชการตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ